แบบฝึกหัดภาษาไทยชั้นป.3 นะคะ หน้า 164 ถึง 166 ค่ะ ซึ่งจะเป็นแบบทดสอบหลังการเรียนในหน่วยที่ 20 เรื่องการเขียนนะคะ มาดูข้อ 1 กันเลยนะคะ ข้อ 1 ข้อใดกล่าวถึงมารยาทในการเขียนได้ถูกต้องนะคะ 1. ใช้ภาษาในการเขียนอย่างไรก็ได้ อย่างไรก็ได้ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่มารยาทในการเขียน 2. เมื่อเขียนผิดให้ขีดทิ้งแล้วเขียนต่อ แบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่ามารยาทในการเขียนเราจะต้องรักษาความสะอาดในการเขียนความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ 3. เขียนด้วยลายมือบรรจงเป็นระเบียบตามที่ครูพูดเมื่อกี้เลยนะคะ ข้อนี้น่าจะถูกนะคะ ซึ่งเป็นการเขียนหนังสือที่มีมารยาทนะคะ 4. เขียนข้อคิดที่ได้ลงในหนังสือที่อ่าน เขียนลงในหนังสือเลยไม่ได้นะคะ ไม่ใช่มารยาทในการเขียน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 3 นะคะ ตัวเลือกที่ 3 นักเรียนมาเขียนไว้ด้านหลังนะคะ วงด้านหลัง แต่ครูจะวงข้างหน้าไว้นะคะ ข้อ 2 ค่ะ การปฏิบัติตนในข้อใดช่วยสร้างนิสัยรักการเขียนนะคะ 1. ฝึกเขียนเรื่องต่างๆด้วยตนเองเสมอเมื่อมีเวลาว่าง อันนี้ก็ช่วยสร้างนิสัยรักการเขียนได้นะคะ แต่เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปข้อที่เหลือก่อนนะคะ 2. แอบเขียนข้อความล้อเลียนเพื่อนหลังเลิกเรียนทุกวัน ข้อความล้อเลียนเพื่อน ไม่ใช่นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วนะคะ การเขียนล้อเลียนผู้อื่นแสดงถึงการไม่มีมารยาทในการเขียนนะคะ 3. คัดลอกผลงาน คัดลอกงานเขียนของผู้อื่นไปส่งครูเป็นประจำ การคัดลอกงานของคนอื่นก็ไม่ใช่มารยาทในการเขียนนะคะ ข้อนี้ผิดข้อ2นี้ผิดเนาะ 4. เขียนนิทานที่แต่งเองในชั่วโมงเรียนวิชาอื่น เรียนวิชาอื่นอยู่ แล้วเรามาเขียนนิทานแบบนี้ก็ไม่ใช่มารยาทนะคะไม่ใช่สิ่งที่ในการสร้างนิสัยในการเขียนนะคะ ไม่ใช่มารยาทด้วย เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องที่ช่วยสร้างนิสัยในการเขียนก็คือ ฝึกเขียนเรื่องต่างๆด้วยตนเองเสมอเมื่อมีเวลาว่างข้อที่ 1 นะคะ ไปดูข้อ 3 กันต่อเลยค่ะ ข้อ 3 ดวงตราไปรษณียากรอยู่ส่วนใดของซองจดหมาย ซองจดหมายเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ดวงตราไปรษณียากรจะติดอยู่ตรงซองจดหมายส่วนใดเนาะก็คือสแตมป์นั่นเองนะคะ 1 มุมบนขวามุมบนด้านซ้าย ด้านซ้ายมือก็ตรงนี้เนาะใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ 2 มุมบนด้านขวา ฝั่งนี้ถูกต้องไหมคะอันนี้ถูกนะคะเพราะฉะนั้นข้อ 2 น่าจะถูกนะ 3 ตรงกลาง ตรงกลางไม่ถูก ส่วนใดก็ได้ส่วนใดของจดหมายก็ได้ข้อ 4 นี่เนาะก็ไม่ถูกนะคะต้องติดไว้ตรงมุมบนด้านขวาของซองจดหมายตัวเลือกที่ 2 ถูกต้องนะคะ ฝนได้เลย ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ในการเขียนจดหมายลาครูต้องเขียนคำลงท้ายว่าอย่างไร 1. รักและคิดถึง รักและคิดถึงเป็นการเขียนจดหมายถึงเพื่อนนะคะไม่ใช่จดหมายลาครูไม่ใช่จดหมายหาครูนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ถูกต้อง 2. ขอแสดงความนับถือ แสดงความนับถือเป็น จดหมายที่เกี่ยวกับ ธุรกิจ ส่งไปให้ จดหมายเกี่ยวกับธุรกิจหรือว่าส่งไปให้หน่วยงานอื่นๆนะคะส่งไปให้ ผู้ที่เราให้ความเคารพ มากกว่านะคะ ต่อไป 3 ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง อย่างยิ่งข้อ 4 คล้ายๆกันเลยเนาะด้วยความเคารพอย่างสูง อย่างยิ่งกับอย่างสูงต่างกันแค่ตรงนี้ การเขียนจดหมายลาครูคำลงท้ายต้อง ใช้คำว่า ด้วยความเคารพอย่าง สูงนะคะเพราะฉะนั้นข้อ 4 นี้ตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 4 นะคะส่วนอย่างยิ่งมันมากเกินไปค่ะ มันเป็นการแสดงคำลงท้ายที่ไม่เหมาะสมนะคะ ข้อถัดไปข้อ 5 ข้อใดคัดลายมือไม่ถูกต้อง 1. ปาปาปาไม่มีวรรณยุกต์ไม่เอกไม่โทไม่ตรีไม่จัตวาไม่มีกลันปาเขียนแบบนี้ถูกต้องเลยนะคะ 2. น้า ถูกหรือผิดคะ นออานาไม่โทนะสะกดถูกต้องแต่การเขียนไม้โท ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าวรรณยุกต์ไม้โทนี้ต้องอยู่บนพยัญชนะต้น ต้องอยู่บนนอหนูแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะผิดนะคะ ต่อไป 3 กล้า กล้ามีวรรณยุกต์อยู่ตรงพยัญชนะถูกไหมคะ อยู่ตรงลอลิงถูกต้องนะคะ อันนี้ถูกต้อง 4 จออาจารย์ไม่เอกจา มีวรรณยุกต์ไม้เอกถูกต้องไหมคะ อยู่บนจอจานถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ถูกต้องคือคำว่าน้า ตัวเลือกที่2นะคะ ฝนเลย ข้อถัดไปข้อ 6 ค่ะ การเขียนข้อใดถูกต้องตามลักษณะของภาษาไทย ตัวเลือกที่ให้มา 1 2 3 4 ข้อความเหมือนกันเลยนะคะ ฉันชอบกินกล้วยส้มมังคุด แต่ข้อความไหนที่เขียนถูกต้องตามลักษณะของภาษาไทย มาดูนะคะ 1 คำที่1ข้อที่1นะคะ ฉันชอบกินกล้วยส้มมังคุด คำว่ากล้วยส้มมังคุด ไม่เว้นห่าง ไม่เว้นช่องไฟ ไม่เว้นระยะห่างเลย เพราะฉะนั้นไม่ถูกต้องนะคะ ไม่เป็นไปตามลักษณะของภาษาไทย ควรจะมีการเว้นวรรคระยะห่างบ้างนะคะ 2. ฉันชอบกินกล้วย ส้ม มังคุด มีการเว้นวรรคระยะห่างที่เหมาะสมสม่ำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะถูกนะคะ แต่เดี๋ยวไปดูตัวเลือกที่เหลือก่อนนะคะ 3. ฉันชอบกินกล้วยส้มมังคุด ข้อนี้เป็นยังไงคะ นักเรียนเห็นชัดเจนแล้วนะคะ ใส่วรรณยุกต์ไม่ถูก ใช้ใส่สระไม่ถูกหลักใช่ไหมคะ มันเลยอ่านไม่ค่อยจะออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะผิดนะคะ ส่วนข้อ 4 เป็นยังไงคะ เขียนถูกนะคะ แต่ว่าเว้นระยะห่างมากเกินไปนะคะ ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 2 นะคะ ข้อ 2 เลย ต่อไปไปดูข้อ 7 กันนะคะ ข้อ 7 นักเรียนควรเขียนบันทึกประจำวันอย่างไร บันทึกประจำวันนะคะ 1. เขียนกิจวัตรซ้ำๆกันทุกวัน ควรไหมคะ ไม่ควรนะคะ ไม่ถูกต้อง เพราะการเขียนบันทึกประจำวัน ไม่ใช่การเขียนกิจวัตรที่ซ้ำๆกันทุกวันแบบนี้นะคะ ข้อนี้ผิด 2 เขียนถึงเพื่อนที่ตนเองไม่ชอบ ใช่ไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะการเขียนบันทึกประจำวันไม่ควรเขียนพาดพิง เขียนถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด ต่อไป 3 เขียนสิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ นะคะ ใช่บันทึกกิจวัตรประจำวันไหมคะ บันทึกประจำวันไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะการเขียนบันทึกประจำวันจะเป็นการเขียนที่ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 3 ก็ผิด ข้อ 4 เขียนเล่าเหตุการณ์ที่ประทับใจและความรู้สึกที่ต้องการจดจำใช่ไหมคะ ใช่นะคะ แบบนี้ใช่ เขียนบันทึกประจำวัน เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วแล้วเรามีความประทับใจอยากจดจำเอาไว้ เขียนบันทึกไว้ ถูกต้องนะคะ เลือกข้อ 4 นะคะ ไปต่อข้อ 8 กันเลยค่ะ ข้อ 8 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับข้อควรปฏิบัติในการเขียนเรื่องตามจินตนาการ เขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ เป็นข้อควรปฏิบัติ 1. สร้างจินตนาการจากความจริง ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะ 2. เมื่อเขียนเสร็จแล้วไม่ต้องอ่านทบทวน ไม่ต้องอ่านทบทวน เป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมคะ ถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าเมื่อเราเขียนเสร็จแล้วเราควรจะต้องอ่านทบทวนเพื่อ ตรวจสอบการเขียนสะกดคำบ้าง หรือว่า ตรวจสอบว่าเราเขียนเรื่องราวเป็นยังไง เรียงลำดับเหตุการณ์ถูกต้องหรือไม่นะคะ จึงต้องมีการตรวจสอบ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ต้องอ่านทดสอบทบทวนเรามันจะผิดนะคะ 3. ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียนถูกต้องไหมคะ อันนี้ถูกนะคะ ถ้าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียน เราจะเขียนอะไรได้ เราจะเขียนไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ 4. เขียนโครงเรื่องเพื่อลำดับความคิดหรือเหตุการณ์ อันนี้ถูกต้องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือข้อที่ 2 นะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วไม่ต้องอ่านทบทวนผิดนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราต้องอ่านทบทวนเพื่อตรวจสอบ การสะกดคำหรือการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ ต่อไปข้อ 9 ค่ะ ข้อ 9 ข้อใดเป็นการเขียนบรรยายถึงแมว ข้อใดหมายถึงแมวนะคะ 1. เป็นสัตว์มีสี่ขา วิ่งเร็ว มีแผงคอยาว ชอบกินหญ้า วิ่งเร็ว ชอบกินหญ้าด้วย ข้อนี้ใช่แมวไหมคะ ไม่น่าจะใช่ ข้อนี้น่าจะเป็นม้ามากกว่านะคะ เป็นม้ามากกว่า ข้อ 2 เป็นสัตว์มีสี่ขาตัวใหญ่มีงวงและงาชอบกินกล้วยและอ้อยอันนี้นักเรียนน่าจะรู้จักดีนะคะ มีงวงและงา นั่นก็คือช้างนั่นเอง ต่อไป 3 เป็นสัตว์มีสี่ขาเช่นกัน ขนยาวนุ่ม มีหลายสีชอบกินปลา จับหนูได้ ใช่แมวไหมคะ ใช่แน่นอนนะคะ ชอบกินปลา จับหนูด้วย เรามาดูข้อ 4 กันนะคะ 4 เป็นสัตว์มีสี่ขา มีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ มักส่งเสียงเห่าเฝ้าบ้านได้ อะไรเอ่ย นักเรียนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ ข้อนี้หมายถึงหมาหรือสุนัขนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่เขียนบรรยายถึงแมวก็จะคือข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นะคะ เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งข้อ ไปข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ 10 ถ้าจะเขียนเรื่องโรงเรียนของฉัน ข้อใดไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงนะคะ 1 นักเรียนควรจะอยู่ในโรงเรียนไหมคะ ควรจะต้องกล่าวถึงไหมคะ ควรนะคะ 2 หมอ หมออยู่ในโรงเรียนไหมคะ มีความจำเป็นต้องกล่าวถึงไหมคะ มีความจำเป็นที่จะต้องกล่าวถึงน้อยนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูข้ออื่นก่อนเนาะ ข้อ 3 ครู ครูก็เกี่ยวข้องกับโรงเรียนแน่นอน ห้องเรียน ข้อ 4 ห้องเรียนก็ต้องเกี่ยวข้องกับโรงเรียน เพราะฉะนั้นข้อที่ <coughs> มีความจำเป็นน้อยหรือไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงในเรื่องโรงเรียนของฉันนั่นคือข้อที่ 2 นะคะ หมอนะคะ โอกาสที่จะกล่าวถึงก็มีนะคะ แต่น้อย น้อยจนถึงขั้นไม่มีความจำเป็นต้องกล่าวถึงเลยก็ได้นะคะ ก็เสร็จไปเรียบร้อยใช่ไหมคะเรียบร้อยนะคะ 10 ข้อของแบบทดสอบในหน่วยการเรียนรู้ที่ 20 เรื่องการเขียนนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ